เฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยหยุด
คุณหมอคะคุณหมอคุณหมอจะไปไหนคะ
ผมรู้สึกว่าจะมีคนย่องเข้าบ้านนะครับสงสัยว่าจะเป็นขโมย
อ๋อไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าบ้านนี้มีรั้วรอบขอบชิดแน่นหนาอีกอย่างหนึ่งแขกยามก็เฝ้าดูเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่มาส่งลูกจีค่ะ
ไม่เป็นไรครับแต่ขอผมไปดูอีกทีดีกว่าครับ
อ๋อไม่ต้องค่ะคุณหมอขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับ
โจ แม่นึกว่าโจเลิกทำแบบนี้แล้ว ฮะ ก็ไหนสัญญากับแม่แล้วไง แล้วนี่ไปไหนมาฮะ
แอบดู จุก จุกมันอาบน้ำ
โจสัญญากับแม่แล้วไง ว่าถ้าโจได้รถได้เงินจากแม่มากๆแล้วโจจะไม่ทำแบบนี้อีก
โอ้ ก็แค่นั้นจุก
ใครก็ทำแบบนี้ไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ แล้วนี่รู้หรือเปล่าว่าหมอชุดนั้นน่ะเขาเกือบจะวิ่งตามไป แล้วเขาก็มีปืนด้วย ถ้าเขาจับได้ขึ้นมาแล้วเรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วจะทำยังไง
แล้วมัน
เฮ้ยหยุดนะ
คุณหมอคะคุณหมอ
แปลก จะช่วยตามขโมยกลับยืนยันว่าไม่มีแน่ ก็เห็นกับตานี่นะ ต้องบอกคุณแอ
เกิดมาเหมือนมีกรรม กระหน่ำซ้ำตาม
เชิญคุณแอดทานเลยครับ
แอร์อยากจะทราบก่อนค่ะว่าคุณหมอจะถามแอร์เรื่องอะไรคะ เกี่ยวกับพี่จีหรือเปล่าคะ
เปล่าหรอกครับ ที่ผมจะถามเนี่ยเกี่ยวกับบ้านคุณแอร์ครับ คุณแอร์อย่าหาว่าผมละลาบละล้วงเลยนะครับที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าผมเป็นห่วง
เรื่องอะไรคะ
คือมีคนพยายามจะลักลอบเข้าบ้านสนสะท้านในเวลากลางคืนนะครับ
คุณหมอทราบเหรอคะ
ครับ ผมเห็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในเงามืดนะแล้วก็วิ่งหนีไป ผมจะวิ่งตามนะคุณอาสมรก็ออกมาบอกว่าไม่มีอะไร
แอร์เห็นหลายครั้งแล้วค่ะ
อ้าว ทำไมคุณแอร์ไม่ทำอะไรสักอย่างครับ
แล้วคุณหมอจะให้แอร์ทำอะไรคะ
แจ้งความกับตำรวจไงล่ะครับ เผื่อคนที่เขาจะเข้าบ้านคุณแอร์เนี่ยเขามีประสงค์ร้ายกับคนในบ้าน
แอร์เคยบอกคุณพ่อตั้งหลายครั้งแล้วอะ แต่คุณพ่อกับอาสมรเขาบอกว่าห้ามเด็ดขาด ค่ะ ที่บ้านแอร์มีแต่เรื่องแปลกๆทั้งนั้นเลย
ผมเป็นห่วงคุณแอร์ฮะ ถ้าเกิดคุณแอร์จะมีอะไรให้ผมช่วยก็บอกผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ทีนี้คุณแอร์จะทานได้หรือยังครับ
ค่ะ
น้องแอะจ๋า นี่ พี่โจ้ซื้อของมาฝากน้องแอะเยอะแยะเลย
โอ้โห นึกยังไงคะพี่โจ้หรือว่าเงินเดือนขึ้นคะ
คนอย่างพี่นะไม่ต้องรอรวยเพราะเงินเดือนหรอกจ้ะแต่พอดีพี่เห็นว่าแอะชอบพี่ก็เลยซื้อมา
คุณย่าก็ชอบทำไมพี่โจ้ไม่ไปฝากคุณย่าล่ะคะ
คุณย่ารวยอยู่แล้วคุณย่าอยากได้อะไรนะก็ให้แม่ผินไปซื้อมาให้ก็ได้ใช่ไหมและอีกอย่างนะ พวกช็อกโกแลตเนี่ย มันก็เหมาะกับเด็กๆอย่างเราที่กำลังมีความรักคุณย่าแก่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นทำไมพี่โจ้ไม่ไปฝากคนที่พี่โจ้รักล่ะคะ
ก็นี่ไงจ๊ะ พี่โจ้ที่มาฝากน้องแอะไง แล้วน้องแอะล่ะ รักพี่โจ้หรือเปล่า
ค่ะแอร์รักพี่โจ้ค่ะ
แล้ว รักมากไหมจ๊ะ แล้ว รัก แค่ไหน รักยังไงจ๊ะ
รักแบบญาติไงคะพี่โจ้ แต่บางทีนะคะแอร์ก็รักพี่โจ้แบบชุษณีค่ะ
ชุษณีเอ๊ะ ใครจ๊ะชุษณี
ก็ลูกหมาที่คุณหมอชุษณะให้แอร์ไงคะ
โอ้ย แอะ อีหมอชุษณะ แกคนเดียว ทำให้น้องแอรักฉันเหมือนหมา
ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเหรอครับหมอ
เมย์ก็ยอมรับนะครับว่าออกจะสับสน ที่บ้านสนสะท้านเนี่ยมีอะไรอึมครึมอยู่หลายอย่างผมรู้สึกอย่างนั้นนะฮะ
แล้วเรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวที่เราสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับตาแก่ยายแก่ที่ไปพบคุณพานเมื่อวันก่อนนะครับ
ยังไม่ได้ความคืบหน้าอะไรนักนะฮะ นอกจากว่าคุณแอร์เธอสงสัย ว่าจะเป็นความลับของคุณพ่อเธอ
ผมไม่เข้าใจฮะ
คุณแอร์เธอสงสัยว่า คุณพ่อเธอมีเมียลับครับ
หมายความว่าหญิงสาวที่ผมเห็นเนี่ย เป็นเมียลับของคุณพานเหรอครับ ผมไม่อยากเชื่อ ผมจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้กระจ่าง ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ ที่ให้รายละเอียดหลายๆอย่างในบ้านสนสะท้านกับผม
ด้วยจรรยาแพทย์ ผมไม่สามารถเล่าเรื่องที่ผมไปรักษาคนไข้พิเศษของคุณพาให้ใครฟังได้
<laughs>